ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สูตรเลขเด่นนะครับตัวอย่างหลักสิบหลักหน่วยมาดูคำเฉลยนะครับนะสำหรับท่านที่ ชื่นชอบนะฮะในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่รัฐบาลนะชุดนี้ เดินดีแม่นดีก็มาเฉลยให้ดูนะครับนะอย่างตัวอย่าง หลักสิบกับหลักหน่วยนะฮะอันนี้ก็ส่วนมาก หลักสิบก็คือใช้ตำแหน่งนี้นะครับเก้า หก สิบห้า ก็ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็คือหนึ่งเอาตัวท้ายเพิ่มแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับอันนี้คือส่วนมากก็จะมาหลักสิบนะเลขท้ายสองตัวในงวดต่อไป อันตัวนี้หลักหน่วยใช้เลขตัวนี้นะครับแปด แปดได้สิบหกอีกสามเป็นเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ถ้าเราจับคู่กันหลักสิบกับหลักหน่วยนี้ก็ไม่เกินสิบ หกคู่แต่ว่าจะมีเลขสูตรหนึ่งสูตรสองตัวเทียบตัวตัดก็อาจจะเหลือคู่เดียวนะครับผลที่ออกก็คือสาม สอง สาม สอง หลักสิบมาสามหลักหน่วยมาสองนะครับ นะวิธีการบวกย้อนหลังนะครับสถิติตัวอย่าง ศูนย์ หนึ่ง สองก็ได้สาม หลักสิบ สาม สี่ ห้า หก หลักหน่วยก็ สาม สี่เป็นเจ็ดเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งผลที่ออกก็คือเลขสาม แปด สาม แปด นะครับนะมาเลขสามหลักสิบมาเลขแปดหลักหน่วยอันนี้ตรงๆนะครับนะตรงๆตัวอย่าง สอง ศูนย์ สองได้สี่หลักสิบ สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้ด้านนี้หลักสิบ เอาเฉพาะตัวสีแดงบวกกัน หลักหน่วยก็แปด หก เจ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ผลงวดนี้ออก หก หนึ่งกับสี่ สามนะสี่ สามรางวัลที่หนึ่ง หก หนึ่ง ก็เลขท้ายสองตัวนะครับก็มาทั้ง ก็มี นะครับเลขท้ายสองตัวตรงๆสี่ สามก็ตรงๆนะครับและงวดที่ยังไม่ออก นะครับเรามาดูนะครับ หนึ่งธันวานะฮะที่ออกไปแล้วแปด สี่ สาม หก หนึ่งก็รอผลงวดวันที่สิบหกธันวาอันนี้คำนวณให้แล้วนะครับลองจดไป เปรียบเทียบกันดูนะครับนะสำหรับท่านที่ยังไม่มีตัวเลข ที่จะเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบหกธันวาคม คำนวณให้แล้วแปด หก ได้สิบสี่บวกอีกห้าก็เป็นสิบเก้า นะเอาตัวท้ายเก้าเพิ่มไปเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองใช้สี่ตัวทุกครั้ง หลักหน่วยหก หกได้สิบสองอีกสี่ก็สิบหก หก เจ็ด แปด เก้าจับคู่งวดนี้ก็จะเป็นเก้าหลักสิบก็เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้ามีเบิ้ลด้วยนะครับ นะเลขชอบเลขสวยนะครับ นะแล้วก็ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับ นะถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับถ้าชอบเลขหนึ่งชอบเลขสองก็สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นี่คือที่มาของมันในงวดที่ยังไม่ออกคำนวณให้แล้วสำหรับเพื่อนๆที่รอคอยชุด นะที่ผ่านมาก็ดีใจด้วยนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับนะหลายๆสูตรนะครับนะก็จะมีตัวหกหนึ่งหนึ่งหก นะครับแล้วก็สี่สาม นะครับนะก็หลายๆสูตรนะฮะเปรียบเทียบกันก็ออกไปแล้วอันนี้ตัวอย่างอันนี้งวดที่ยังไม่ออกนะครับนะสำหรับท่านที่รอคอย นะครับก็ลองจดเปรียบเทียบกันดู นะครับและก็ สูตรเด่นสูตรตัด สูตรเด่นอันนี้คือตัวเดียวมาตัวเดียวตัวเดียวมาสองสองตัวมาตัวนะครับอันนี้ วิธีการบวกก็คำเฉลยก็เคยเฉลยให้ไปดูหลายๆครั้งสูตรนี้ นะครับนะเป็นสูตรเก่านะครับ ก็มาเปรียบเทียบมาเฉลยให้ดูนะครับห้า แปดได้สิบสาม สิบสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า นะเด่นตัวท้ายแล้วก็บวกอีกห้านะถ้าได้เก้า ก็บวกห้าก็สิบสี่อันนี้ก็เรียกสูตรบวกห้าเฉลยให้ดูทุกครั้งออกมางวดนี้เก้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่นะครับ เก้า หก สิบห้า สิบห้าอีกสองก็ไปสิบเจ็ดบวกห้า สิบสองก็เจ็ดกับสองออกสามเจ็ด นะครับนะงวดนี้ นะครับมาสองมาสามมาเจ็ดนะครับออกมาสามเจ็ดมาเลขเจ็ด นะให้บวกรวมแต้มกันทุกครั้งนะครับนะสี่บวกห้าเป็นเก้าออกห้าเก้า นะครับ ห้ากับศูนย์ออกมาเลขศูนย์ศูนย์ เจ็ดกับสองบวกรวมแต้มกันแล้วก็เพิ่มอีกห้านะครับออกสามสอง นะ งวดนี้หก ศูนย์ สองกับแปด แปดบวกห้าสิบสามออกสามแปดก็มาสองตัว อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับนะถ้าไม่มาสองตัวก็หนึ่งตัว งวดนี้ก็ออกสองตัวซ้ำเก้า เก้า สอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกก็ออกหกหนึ่งกับสิบธันวาคม นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรียนรู้สูตรสอบถามเพิ่มเติมก็ทักมานะครับหลากหลายสูตรที่ลองให้ดู ก็นี้ก็สองตัวมาตัวห้ากับหก หนึ่งกับหก นะครับก็ห้า หนึ่ง ห้า หก หก หนึ่ง หก หก ผลที่ออกก็หก หนึ่งนะออกสามแปด นะครับสองแปด สามแปดออกสอง สามแปดงวดนี้อันนี้ออกหกหนึ่ง นะครับ นะอันนี้ก็ให้ดูไปแล้วนะครับ นะครับหกหนึ่งกับสี่สาม นะก็เปรียบเทียบให้ดูหลายๆสูตรนะครับ นะสำหรับท่านที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ นะแอดไลน์ทักไลน์เข้ามา อันนี้ก็ตัวอย่างที่ผ่านมาอันนี้งวดที่ยังไม่ออกนะครับลองจดเปรียบเทียบกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้มีความโชคดีในกลุ่มเพื่อนสมาชิกทุกท่าน นะครับนะก็สำหรับท่านที่รอคอยก็ นะลงให้แล้วสำหรับท่านที่อยากจะได้สูตรเด่นสูตรตัดก็เรียนรู้สูตรก็ทักมา นะโทรมาทักมาตามเบอร์ที่บอกไว้นะครับก็หลากหลายสูตรนะครับตามหลักการคำนวณมีผิดมีถูก นะผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องขออภัยในกลุ่ม เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับก็สูตรถ้าชื่นชอบสูตรก็กดติดตามนะครับ นะ ก็ลองจดไปเปรียบเทียบกันดู สิบหก ธันวาคมนะครับ นะก็ลงให้แล้วสำหรับท่านที่รอคอย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ